อีกนิดเดียว ข้าก็จะพ้นคำสาปแล้ว
ระวัง ไป
ม่านทอง
ยิงไม่เข้าหรอกเว้ย
มึงไป
พวกเจ้าพักกันแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวข้ามา
ปัตตภีครับ พวกเราสามคนเนี่ยขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจครับ
พวกเราก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นเครื่องมือของริมโปเช โดนหลอกตั้งแต่ชาติที่แล้วจนชาตินี้
พี่อัคคีคุณสินฮุก คุณปัตตภี ดีดีขอโทษนะคะ ดีดีขอโทษจริงๆอ่ะ ให้อภัยดีๆนะคะดีดีขอโทษค่ะดีดีขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องทำแบบนี้ พวกเราไม่โกรธอะไรพวกเธอแล้ว
ใช่ แค่ทุกคนกลับมาเนี่ยมีชีวิตรอดกลับมา พวกเราก็ดีใจแล้วนะ
ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้น ดีๆชบาหิน
ขอบใจนะคะ
ยังไงก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
วันนี้ก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วอะไปพักผ่อนกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนหยุดยกมือขึ้น
นาตาชา มาทอง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
คุณพีกับคุณสินธุ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
คนอย่างผมเนี่ย ไม่เป็นไรง่ายๆหรอกครับ
ผมดีใจนะครับที่พวกเราทุกคนไม่มีใครเป็นอะไร แต่ว่าหลังจากนี้ผมอยากให้พวกเรารวมกลุ่มกันเอาไว้อย่าแยกกันอีก
ภารกิจก็สำเร็จแล้ว คุณสินธุครับ คุณต้องพาผมกับนาตาชากลับกรุงเทพพรุ่งนี้
ได้สิครับ
ขอบใจมาก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ